สวัสดีครับพบกับ FC Mobile อีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็มาจัดอันดับนะครับในส่วนของแบ็กซ้ายแบ็กขวาครับที่ top 100ใช้กันจะมีใครบ้างนั้นเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ
สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับพี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับนั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองนะครับมีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนถูกและดีต้องที่ Double P เลยครับ
มาดูในส่วนของแบ็กซ้ายก่อนแล้วกันครับแบ็กซ้ายนี่ก็จัดมาที่5อันดับนะครับในส่วนของอันดับ5เนี่ยมีอันดับ5ร่วมอยู่2คนนะคนแรกก็เป็นโรเบโตคาร์ลอสนะครับ OVR อยู่ที่88ครับ Q ประมาณอยู่ที่999เลยนะครับ คนรับเยอะมากนะครับในส่วนของ top 100เนี่ยก็ใช้ตัวนี้กันนะครับอยู่ที่4ทีมนะครับในส่วนของ stat ของคาร์ลอสนะครับก็ speed ถือว่าโอเคนะครับ90นะครับ speed ดีนะครับในเรื่องของเกมรับก็โอเคนะครับ84นะครับ86 การประกบ 79 ประมาณนี้ครับนะในเรื่องของอย่างอื่นนะครับก็จะมีในเรื่องการยิงไกลได้ด้วยนะครับเนี่ยคาร์ลอสก็จะเป็นคนที่ยิงไกลดีมากนะครับแล้วก็ในเรื่องของการส่งบอลก็ถือว่าโอเคนะครับสูง 168 เซนติเมตรครับเท้าเนี่ยคือ 52 นะครับคุณสมบัติค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับมีทุ่มลูกไกลฟรีคิกทรงพลังเลี่ยงเท้าไม่ถนัดยิงประตูจากที่ไกลครับแล้วก็ work rate ก็จะเป็นสูงๆครับในส่วนของ โรเบโตคาร์ลอสนะครับมีผู้ใช้งานอยู่ที่4ทีมตามนี้นั่นเองครับ มาดูอันดับ 5 ร่วมคนที่2นะครับนั่นก็คือแอชลีย์โคเขียวนั่นเองครับแล้วแอชลีย์โคเขียวนะครับก็มีคนตั้งรับไว้อยู่เยอะเหมือนกันนะครับน่าจะประมาณ 99 เนาะถ้าจำไม่ผิดเนาะประมาณนี้ครับ99 จริงๆครับ ค่าพลังของเขานะครับก็ speed ก็ถือว่าโอเคนะครับ88 86ครับเกมรับถือว่าดีเลยนะครับคือแบบว่าใครที่ชอบแบ็คสายเกมรับนะครับ ตัวเนี้ย stat ออกไปทางเกมรับซะมากกว่านะครับการประกบ 91 ครับ tackle แบบยืน 89 การสไลด์บอล 90 นั่นครับยิงไม่ค่อยดีนะแต่ว่าจ่ายบอลนี่ถือว่าโอเคนะครับไปกับบอลได้ถือว่าโอเคนะครับเนี่ยในเรื่องของการเลี้ยงบอลอยู่ที่ 80 ขึ้นไปเลยนี่ครับคุณสมบัติก็มีเน้น tackle นะครับเนี่ย ตามที่บอกไปก็คือแบ็กสายเกมรับนั่นเองครับแล้วก็มียิงไซด์ก้อยด้วยนี่ครับก็เลยเป็นเกมรุกสูงเกมรับปานกลางครับมีผู้ใช้งานอยู่ที่4ทีมเช่นกันนั่นเองครับมาดูกันที่อันดับ4กันบ้างครับอันดับ4นี่หาไม่เจอในนี้นะครับต้องไปดูในนี้ครับเอสตูปิยานั่นครับเอสตูปิยาร่างนี้นะครับก็มาที่อันดับ4ครับเป็นร่างข้ามภาคครับแต่ว่าส่วนใหญ่นะก็จะใช้ในเรื่องของการตีบวกเข้ามาครับ ก็เม็ดฟ้าเม็ดม่วงอะไรก็ว่ากันไปทีนึงครับในส่วนของเอสตูปิยาครับก็ข้อดีของเขาก็เป็นในเรื่องของ speed ที่โอเคนะครับ80 ต้นๆประมาณนี้ครับ เนาะด้วยความที่แบ็คนะครับต้องไปดูเลยนะแบ็คคือแบบ Q999 หมายถึงว่าแบ็คตัวดีๆนะครับ Q999 กันเยอะมากเลยนะครับดังนั้นเนี่ยอาจจะจำเป็นจะต้องใช้ร่างเดิมๆไปก่อนนะครับนะซึ่งเอสตูปิยันก็ถือว่าได้อยู่นะครับไม่ได้แย่ครับ speed เขาค่อนข้างดีครับ ในเรื่องของเกมรับก็ถือว่าพอได้อยู่นะ77 85 81นะครับนะ OVR 88นะครับได้ OVR ที่สูงนะครับ ในการส่งบอลถือว่าโอเคนะครับการยิงนี้ถือว่าไม่ได้เลยนะครับ คุณสมบัติก็มีเลี้ยงเร็วนะครับในส่วนนี้ครับ work rate เป็นเกมรุกสูงเกมรับปานกลางครับแล้วเอสซูบิยานะครับอันดับ4นี่มีคู่ใช้งานอยู่ที่ 5 ทีมนั่นเองครับมาต่อกันที่อันดับ 3 กันบ้างครับจีอาลูก้าแซมโบต้านี่ครับนะติดอันดับ 3 มารอบนี้นะครับนะต้องบอกนิดนึงว่าคิวเยอะมากนะครับเนี่ยราคาขึ้นไปก็บอยันนะครับผม999ตลอดนะครับในส่วนนี้ครับพลังของซัมโบต้านะครับก็มีในเรื่องของ speed ที่ดีนะครับ85 88ครับ body หรือว่าส่วนสูงนะครับถือว่าโอเคครับ181นะครับรูปร่างค่อนข้างหนานะครับใครที่เคยใช้ก็จะรู้นะครับตัวใหญ่นะครับ skill move 4ดาวครับ เกมรับนี่ถือว่าเป็นจุดเด่นของซัมโบต้าเลยนะครับนี่ครับ84 89 87นะครับความสภาพร่างกายก็ถือว่าโอเคนะครับในส่วนนี้เท้าที่หัดคือ5ทั้งคู่ด้วยนี่ครับนะคุณสมบัติก็มีเน้น tackle อย่างเดียวนะครับ work rate เป็นเกมรุกสูงเกมรับปานกลางครับนะ ตัวนี้ก็เคยใช้มาก่อนครับถือว่าเป็นตัวที่ดีตัวหนึ่งอาจจะ speed อาจจะไม่เยอะมากแต่ว่าเกมรับก็ถือว่าดีนะครับ AI ดีนะครับในส่วนของซัมโบต้าครับมีผู้ใช้งานอยู่ที่ 9 ทีมนั่นเองครับมาดูที่อันดับ 2 กันบ้างครับอันดับ 2 นี่เป็นร่างแจกนะครับมีใครคุ้นๆหน้าคุ้นตานะครับจอร์ดี้อัลบ้าอยู่ที่ประมาณล้านต้นๆนะครับณวันนี้ไม่ใช่แล้วนะครับนะ ไม่ใช่แล้วนะครับจอร์ดี้อัลบ้าณวันนี้คือ 4 ล้านนะครับผม สำหรับจอร์ดี้อัลบ้านะครับก็ได้ในเรื่องของ OVR ที่ดีครับ86นะครับแล้วก็ราคาก็ หยิบจับได้นะครับคือพูดง่ายว่าคิวไม่เยอะนะครับเนี่ยดูคิวก็ได้ครับส่วนใหญ่จะขายนะครับคนซื้อไม่แทบจะไม่ค่อยมีฝั่งนี้นะส่วนสูงนะครับอยู่ที่170เซนติเมตรครับ speed ดีนะครับ88 84นะครับไปกับบอลได้โอเคนะครับ จ่ายบอลโอเคนะครับเกมรับก็ถือว่า ได้มาตรฐานแล้วกันเนาะการประกบ 73 tackle แบบยืน 80 แล้วก็การ slide tackle 79นี่ครับคุณสมบัติของจอร์ดี้อัลบ้าก็คือ 1 เลี้ยงเร็วนะครับ 2 ก็คือพยายามเตะลูกขวางสนามก่อนนะครับครับจอร์ดี้อัลบ้าครับก็ติดอันดับ 2 นะครับมีผู้ใช้งานอยู่ที่ 13 ทีมเลยนะครับและมาต่อกันอันดับ 1 กันบ้างครับร่างนี้ก็เขาเรียกว่า เวลาที่น้องๆถามทีไรก็จะแนะนำตัวนี้ตลอดนะครับเพราะว่าราคาไม่แพงนะครับนั่นก็คือเมนดี้นั่นเองครับ นี่โฟรันแมนดี้นะครับ ร่างนี้ครับก็เป็นอันดับ1นะครับประจำซีซั่นนี้นั่นเองครับมีผู้ใช้งานอยู่ที่22 ทีมครับเมื่อกี้จอร์ดี้อัลบ้าบอกไปแล้วเนาะ13 ทีมเนาะส่วนเมนดี้นี่ก็อยู่ที่ 22 ทีมนั่นเองครับข้อดีของเมนดี้คือ speed ดีมากนะครับเนี่ยจะเห็นว่า OVR 82 ครับแต่ speed นี่ 90 up เลยนะเนี่ย speed ต้น 91 speed ปลาย 92 นะครับส่วนสูงโอเคนะครับไม่แย่ไม่แย่ครับถือว่าเป็นรูปร่างที่ดีครับ180เซนติเมตรครับ skill move 4ดาวด้วยนะครับ ในเรื่องของการจ่ายบอลก็ประมาณหนึ่งเนาะด้วย OVR 82 เนาะตัวนี้ก็ drop ต่ำกว่า 80 เนาะเกมรับก็ต่ำกว่า 80 นะครับแต่พอเราตีเม็ดส่งอะไรพวกนี้ก็เราสามารถที่ up skill ไปทางไหนก็ได้นั่นเองครับก็ในส่วนนี้ถ้า train เยอะนะครับ stat พวกนี้ก็เพิ่มขึ้นมากๆให้นั่นเองครับข้อดีอีกอย่างนึงก็คือเท้า 5-5 ทั้งคู่ครับในเรื่องของพลังงานแฝงนะครับคุณสมบัติเนี่ยก็มีเลี้ยงเร็วแล้วก็เหนือชั้นนะครับก็เลยเป็นสูงๆนั่นเองครับไอที่ถามในเรื่องของ LB ส่วนใหญ่ก็จะแนะนำถ้าเป็นสาย Head to Head นะครับก็จะแนะนำเมนดี้นั่นแหละครับเพราะว่ามัน ในเรื่องของการเล่น Head to Head อ่ะโอเคนะครับแต่ว่าถ้า VSA OVR มันอาจจะต่ำไปนิดนึงนะครับเนาะในส่วนนี้เนาะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดู RB กันบ้างครับ RB นี่ก็รวม RBW RWB ด้วยแล้วกันนะครับ ก็จัดมาที่ 5 อันดับเช่นกันนะครับ อันดับ 5 ก็มีอันดับ 5 ร่วมเหมือนกันนะครับนะบางทีของแพงๆอาจจะไม่ใช่อันดับ 1 ก็ได้นะครับ นั่นก็คือคาร์ลอสอัลเบโตร่างนี้เลยครับ มีผู้ใช้งานอยู่ที่ 5 ทีมครับสำหรับคาร์ลอสอัลเบโตนะครับราคาก็ถือว่าแพงสุดแล้วบ้างหน่อยเนาะประมาณ 50 กว่าล้านนะครับประมาณนี้ครับในเรื่องของความสูง 180เซนติเมตรครับ skill move 3 ดาวครับ speed ดีมากนะครับ 93 91 นะครับในเรื่องของเกมรับก็ถือว่าโอเคนะครับเนี่ย87 90 87 นะครับร่างกายถือว่าดีครับเนี่ยสภาพร่างกายก็ถือว่าได้อยู่นะ ก็ในเรื่องของการทำประตูการจ่ายบอลอาจจะไม่เท่าไหร่นะครับในส่วนของคาร์ลอสอัลเบโตครับคุณสมบัติก็จะมีเลี่ยงเท้าไม่ถนัดเหนือชั้นนะครับ work rate เป็นเกมรุกสูงเกมรับปานกลางครับก็มีผู้ใช้งานตามที่บอกไปคือ 5 ทีมนั่นเองครับอันดับ 5 ร่วมนะครับก็คือซาเนตินั่นเองครับเดี๋ยวมาดูซาเนติร่างเม็ดม่วงของพี่แล้วกันนะครับสำหรับซาเนตินะครับสามารถเล่น LB ก็ได้นะครับนะจับไปเล่น LB หรือว่า CM ก็ได้นะครับนะใครที่แบบมีร่างข้ามภาคแล้วรู้สึกว่า LB แบบหาใครไม่เจอเอาซาเนติไปเล่นก็ได้นะครับในส่วนนี้ครับ stat นะครับอันนี้อาจจะดูยากนิดนึงนะ <laughs> เพราะว่ามันเป็นการบวกแล้วก็การ train นะครับเนี่ย speed ต้นนะครับ100 102ครับเกมรับก็ประมาณนี้ครับพอดีอัพไปทางเกมรับเนาะอยู่ที่ประมาณเกือบ120นะครับนะหลายๆอย่างก็เกิน120ไปแล้วนะครับประมาณนี้ครับ การยิงไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับแต่ว่าในเรื่องของการส่งบอลดีมากนะครับเปิดบอลดีจริงๆครับในส่วนของซาเนติเนาะท้าที่คือ 4-5 ครับ skill move 2 ดาวนั่นเองครับ คุณสมบัติที่ให้มาคือเล่นเพื่อทีมเท่านั้นครับ work rate เป็นสูงๆนะครับสำหรับซาเนตินะครับก็สำหรับใครที่มี RB อยู่แล้วก็รู้สึกว่า ในช่วงนี้ RB ทำไมแพงแพงจังก็จับซาเนติมาเล่นไปชั่วคราวก่อนก็ได้นะครับนี่ก็คืออันดับ 5 ร่วมคนที่2นะครับอันดับ 4 กันบ้างครับอันดับ 4 นี่ก็เป็น นักเตะกิจใหม่นะดิลอเรนโซนะครับนะในเรื่องของ stat นะครับสูง 183เซนติเมตรครับ skill move 3 ดาวครับ speed ดีนะครับ86 85เนี่ยถือว่าโอเคเลยนะครับในเรื่องของเกมรับโอเคเลยนะครับ สูง มีเกมรับที่ดีครับแล้วก็การจ่ายบอลก็โอเคสภาพร่างกายดีนะครับดิลอเรนโซร่างนี้ครับคุณสมบัติก็คือมีเลี้ยงเร็วแล้วก็ยิงประตูจากที่ไกลครับ work rate เป็นเกมรุกสูงเกมรับปานกลางครับสำหรับดิลอเรนโซอันดับ 4 นี่มีผู้ใช้งานอยู่ที่ 6 ทีมนะครับมาที่อันดับ 3 กันบ้างครับอันดับ 3 นี่เลยครับแอดวินคูล่าครับเพิ่งจบกิจไปนะครับร่างนี้ก็มีข้อดีก็คือที่เห็นก็คือในเรื่องของ speed นะครับเนี่ย speed ดีมากนะครับ OVR 84 นะครับ เนี่ย speed ต้น 95 speed ปลาย 94 ครับสูง 180เซนติเมตรครับ Skill move 3ดาวครับ เกมรับก็ประมาณนึงนะ คือไม่โดดเด่นเกมรับสักเท่าไหร่นะครับ สภาพร่างกายโอเคนะครับ แต่ว่าทั้งนี้นั้นก็ถ้าเราตีเป็นเม็ดส้มเม็ดส้มอะไรพวกนี้ก็จะเพิ่มขึ้นมาให้ตามนะครับ ข้อดีของเขาคือ speed ดีมากจริงๆนะครับ ในเรื่องของคุณสมบัติมีเลี้ยงเร็วยิงประตูจากที่ไกลครับเท้าเนี่ยคือ3 5 work rate เป็นกลางๆนะครับทั้งคู่ครับ สำหรับอันดับ3เนี่ยมีผู้ใช้งานอยู่ที่ 8 ทีมนั่นเองครับ มาดูที่อันดับ 2 กันบ้างครับ อันดับ 2 นี่ก็ เป็นฟริมปงข้ามภาคนะครับ อาจจะเห็นว่า2ซีซั่นนี้ครับฟริมปงซานิตินะครับ หรือว่ากระทั่งเอสตูปิยานะครับ ก็ยังติดอันดับนะครับ ติดอันดับที่ top 100ใช้กันอยู่นะครับ ส่วนหนึ่งของฟิมปงนะคือจุดเด่นของเขานี่คือ speed นะครับ speed ดีมากเนี่ยครับ อันนี้คือ 89 speed ต้น 99 speed ปลาย 95 คือ speed ดีจริงๆนะครับ ในส่วนของฟิมปงครับ สูง 171เซนติเมตรครับ เกมรับก็ได้อยู่นะ ได้อยู่นะ คือ OVR สูงด้วยนะครับ เนี่ยเกมรับ 78 81 77 ครับ แต่ว่าทั้งนี้ก็ถ้า train หรือว่าตีบวกเยอะๆนี่ก็จะช่วยได้เยอะมากนะครับ ในเรื่องของ stat ที่สูงขึ้นนั่นเองครับ คุณสมบัติของฟิมปงนะครับ คือเลี้ยงเร็วเหนือชั้นนะครับ work rate เป็นเกมรุกสูงเกมรับปานกลางนะครับนะมีผู้ใช้งานอยู่ที่ 11 ทีมนะครับ ก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนะครับ มาดูที่อันดับ 1 กันบ้างครับ ในรอบนี้ครับผม จะเป็นใครไปบ่ได้ครับ นั่นก็คือคายวอลเกอร์นี่ครับร่าง 87 นั่นเองครับในส่วนของคายวอลเกอร์นะครับ มีผู้ใช้งานเยอะมากๆ ส่วนหนึ่งคืออาจจะมีตัวฟรีให้เราด้วยนะครับ ไม่ฟรีสิ ต้องแลกนะครับ ต้องแลกประมาณสัก3ล้าน ส่วนใหญ่นะที่เห็นเขาใช้กันก็เม็ดฟ้าเม็ดม่วงเม็ดแดงขึ้นไปนะครับ เม็ดแดงก็จะเยอะหน่อย เม็ดม่วงเม็ดแดงเยอะมากๆนะครับสำหรับวอลเกอร์นี่ครับ speed ต้นนะครับ 87 ครับ speed ปลาย 95 นะครับถือว่า speed ดีนะครับ ในเรื่องของการไปกับบอลก็ถือว่าได้อยู่นะครับ เกมรับไม่แย่นะครับ ประมาณที่ 76 87 84 ครับ ในเรื่องของการส่งบอลดีครับ สภาพร่างกายโอเคนะครับ คุณสมบัติของวอลเกอร์ก็คือเลี้ยงเร็วแล้วก็ทุ่มลูกไกลนะครับ work rate เป็นสูงๆครับนะ ก็ ร่างนี้ก็เคยใช้อยู่ช่วงหนึ่งนะครับ ถือว่าโอเคนะครับ เข้าบอลดีนะครับ ก็เรียกว่ากลับมาตำแหน่งของตัวเองได้ทันท่วงทีนะครับ ถึงแม้จะเติมสูงไปก็ตามนะครับสำหรับวอลเกอร์นะครับ มีผู้ใช้งานอยู่ที่ 29 ทีมเลยนี่ครับ และนี่ก็เป็นการจัดระดับนะครับ ในส่วนของแบ็กซ้ายแบ็กขวาที่ top 100เขาใช้กันนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นการใช้จริง ๆ นะครับ อาจจะดูน้อยๆนะครับ เพราะว่ามันก็จะมีบางทีมเขาใช้เป็นหลัง 3 อะไรพวกนี้ที่เป็น CB 3 ตัวนะครับ ก็เลยตัดออกไปเยอะเหมือนกันครับ ประมาณสัก 10 ทีมได้อยู่นะ ใน top 100นี่ก็ประมาณ 10 ทีมที่ไม่ได้ใช้แผน LBRB นั่นเองครับเนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่ EP นะครับ สวัสดีครับ